สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้แม่เพนก็กลับมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องคือเก่าเนาะ วันจันทร์วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ หลังจากที่แม่เพนได้นำเสนอแนวทางฮานอยลาวพัฒนาเนาะ ของหลายๆ สำนักไปแล้วเนาะ คลิปนี้แม่เพนจะมาสรุปแนวทางลาวพัฒนานะคะ ของทุกๆ สำนักที่แม่เพนยังบ่ทันได้ลงให้ โดยเฉพาะเป็นเลขลาวพัฒนาของหมอดูเลขเด็ดเนาะ ที่ว่าทุกคนถ่าอยู่นะคะ จะอยู่ในคลิปนี้นะคะ FC มีหมอดูเลขเด็ด ลุงโชคดี ตาปากน้ำโพ เขาฝากมา อาจารย์ไสว อาจารย์ไสว แล้วก็อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ สุดใจพารวย แม่หลิว พ่อเกลียง แอดอ้อยพารวย แล้วก็มีไผอีก มี 12 สำนักนะคะ FC เว้าข้ามสำนักใดแน่คะ ทั้งหมดมี 12 สำนักนะคะ FC ทั้งช่องค่ะ ในคลิปนี้เบิ่งให้จบนะคะ เดี๋ยวจะถามหากันนะคะ FC ของแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักที่แม่เพ็ญยังบ่ทันได้ลงคลิปให้ นอกเหนือจากของสี่เซียนนะคะ สี่เซียนลาวคักๆ แม่เพ็ญได้ลงคลิปให้ไปแล้วเนาะ นอกจากนั้นที่เหลืออยู่ในคลิปนี้หมดนะคะ ทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะ เด็ดๆ แม่นๆ ให้มาเบิ่ง แล้วก็ให้เบิ่งให้จบเนาะ แล้วก็เอาไปเทียบใส่กันว่าสำนักใดอาจารย์ใดมาตัวใดแน่ตรงกันนะคะ ให้ไปคัดเน้นเอาเองนะคะ แม่เพ็ญจะบ่ได้คัดเน้นให้เนาะค่ะ เฮามาเบิ่งผลงานงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ ว่าในทุกสำนัก จะมีสำนักใดเข้าแน่บ่เข้าแน่นะคะ ก็มาเบิ่งนำกันเลยค่ะ มาเบิ่งผลลาวพัฒนางวดวันที่ 21 ที่ผ่านมาเนาะ เลข 6 ตัวออกที่ 496 705 5 ตัว 96 705 4 ตัว 6705 3 ตัวบน 705 2 ตัวบน 05 และ 2 ตัวล่างก็คือ 67 นั่นเองนะคะ นี่เฮามาเบิ่งของลุงโชคดีกันก่อนนะคะ ลุงโชคดีให้มาเนาะ งวดที่แล้ว วิ่งรูดบ่เข้าเนาะค่ะ แต่ว่าเลขในตารางมาเนาะค่ะ มานำกันมาล่างค่ะ ก็คือ 67 นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ส่วนหลักร้อย หลักร้อยมาตัวรองเนาะ บ่ได้มาตัวเน้นเด้อจ้ะเนาะ นี่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้าเด้อค่ะ งวดที่แล้วเนาะ ส่วนของแม่ลิ้วพารวยวิ่งรูด 5 กับ 6 นะคะ วิ่งรูด 5 มาบน 6 มาล่างเนาะ เพิ่นจับคู่ให้เข้าชุดรองบนล่างเลยนะคะเนาะ แม่ลิ้วจับคู่ให้เข้าบนล่างนะคะ ชุดรองค่ะ แต่ว่าเป็นชุดรองเนาะ ก็คือ 50 เพิ่นให้มา 50 เลขออก 05 บน แล้วก็ 76 เลขออก 67 ล่างนั่นเองนะคะ ในชุดรองค่ะ เข้าบนล่างนะคะของแม่ลิ้ว ส่วนพ่อคม ของพ่อช่างคมนะคะ วิ่งรูด 2 กับ 3 งวดที่แล้ว หลุดเนาะค่ะ วิ่งรูดหลุด แต่ว่าเลขติดมาด้วยกันนะคะ เลขติดมาด้วยกันก็คือ 67 ล่างนั่นเองนะคะ FC เนาะ มาบ่อยขนาดเนาะ เลขติดของพ่อคมค่ะ ส่วนของเขาฝากมาวิ่งรูด 7 กับ 8 เนาะ 7 มาล่างนะคะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ ของพ่อเกลี้ยงวิ่งรูดเด่นมา 3 ตัวเข้า 2 ตัวก็คือมา 5 กับ 6 เนาะ 5 มาบน 6 มาล่าง แต่ว่าพ่อจับคู่ให้บ่เข้าค่ะเนาะ แอดอ้อยพารวยให้มา 8 กับ 2 หลุดนะคะ งวดที่แล้วหลุด ชุดวินก็หลุดเนาะค่ะ มี 7 แต่ว่าบ่มี 6 มี 0 แต่ว่าบ่มี 5 นะคะ ก็เลยบ่เข้าเนาะ ส่วนตาปากน้ำโพวิ่งรูด 5 กับ 8 มาที่ 5 เนาะ เพิ่นจับคู่ให้ 55 สองเทื่อเนาะ มันก็เลยน่าจะจับตัวอื่นใส่แน่เนาะ ก็จะได้ ก็จะเข้าอยู่เนาะ เพิ่นจับคู่ ส่วนของสุดใจพารวยวิ่งรูด 0 กับ 6 นะคะ มาทั้งสองตัว 6 มาล่าง 0 มาบนเนาะ จับคู่ให้เข้าที่ 50 ออกตัวกลับ 05 ชุดรองนะคะ นี่ค่ะ ส่วนอาจารย์ไสววิ่งรูด 1 กับ 5 มาที่ 5 เนาะ ในชุดวินมาทั้งบนมาทั้งล่าง แล้วก็มาทั้งสามตัวบนด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็คือ 705 เนาะ บน แล้วก็ 67 ล่างนั่นเองค่ะ ในชุดวินนะคะ ส่วนตัวจับคู่เข้าที่ 50 หรือว่า 05 นั่นเองเนาะ อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ให้ 3 กับ 4 หลุดนะคะ ของอาจารย์หลุดหลายงวดแล้วเนาะค่ะ FC มื้อนี้เพิ่นว่าขอให้เข้าเด้อเนาะค่ะ อ่ะ เฮามาเบิ่งนำกันค่ะ ส่วนของแอดมารวยก็หลุดนะคะ งวดที่แล้ว 8 กับ 9 9 ไปอยู่ข้างหน้านี่ค่ะ 94 49 ไปอยู่ข้างหน้าเนาะ ของหมอดูเลขเด็ดให้ 4 กับ 6 ก็มาที่ 6 นะคะ 6 ล่างเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ FC เฮาได้ผลงานของวันที่ 21 ที่ผ่านมากันแล้วค่ะ มาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ 24 มื้อนี้กันเลยเนาะ เจ้าแรกก็คือของสุดใจพารวยนะคะ วันนี้สุดใจพารวยวิ่งรูดให้มาเด่น 2 รอง 6 นะคะ วิ่งรูดให้เด่น 2 รอง 6 ชุดวินมี 1 2 3 6 7 9 จับคู่ 16 26 36 17 27 37 19 29 39 งวดนี้เน้นให้สามคู่ก็คือ 26 27 กับ 29 นะคะ ส่วนชุด 3 ตัวบน 627 แล้วก็ 629 เน้นที่ 629 เด้อจ้ะเนาะ งวดที่แล้วสุดใจพารวยวิ่งรูดมาทั้งบนมาทั้งล่าง จับคู่ให้เข้าบนนะคะ ออกตัวกลับเนาะ งวดนี้ให้วิ่งรูดเด่น 2 รอง 6 ชุดวินมี 1 2 3 6 7 9 จับคู่ 16 17 19 26 27 29 36 37 และ 39 เน้นให้ 26 27 29 นะคะ ชุด 3 ตัวบน 627 แล้วก็ 629 เน้นที่ 629 เด้อค่ะเนาะ เฮามาต่อของหมอดูเลขเด็ดค่ะ มาแล้วเนาะ ที่ทุกคนรอคอยค่ะ งวดนี้พ่อให้วิ่งรูดที่ 6 กับ 7 นะคะ บนล่างเนาะ งวดนี้พ่อให้วิ่งรูด 6 กับ 7 บนล่างค่ะ จับคู่ให้ 61 62 71 72 นะคะ ของพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะ งวดนี้ 6 กับ 7 ค่ะ ส่วนงวดที่แล้วพ่อให้วิ่งรูด 4 กับ 6 เนาะค่ะ มาที่ 6 ล่าง แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้า งวดนี้เอาใหม่ค่ะเนาะ ให้มา 6 กับ 7 จับคู่ 61 62 71 72 นั่นเอง สี่คู่เหมือนเดิมนะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ งวดนี้พ่อบ่เน้นให้เนาะค่ะ พ่อบอกว่ามักเท่าๆ กันนะคะ แคปหน้าจอค่ะ ของสุดใจพารวยแล้วก็หมอดูเลขเด็ดเนาะ เดี๋ยวแคปหน้าจอแล้วก็จะพาไปต่อ เพราะว่ายังมีหลายๆ สำนักนะคะ เบิ่งให้จบเด้อนะคะ เดี๋ยวจะถามหากันนะคะ ได้กันหรือยัง ไปต่อนะคะ มาต่อที่ของแอดอ้อยพารวย เออ ไม่ใช่ ขอโทษหลายๆ FC บ่แม่น ของแอดมารวยนะคะ แอดมารวยให้มางวดนี้วิ่งรูดเด่นที่ 7 รอง 8 นะคะ วิ่งรูดให้มาเด่นที่ 7 รอง 8 บนล่าง จับคู่ที่ 71 81 73 83 74 84 75 85 79 และ 89 นะคะ ของแอดมารวย หลุดมาสองงวดแล้วเนาะ หลุดสองงวดแล้วค่ะ งวดที่แล้วก็หลุดนี่ 8 กับ 9 9 ไปอยู่ข้างหน้าเนาะ ส่วนงวดนี้เอาใหม่ค่ะ ให้วิ่งรูดเด่น 7 รอง 8 จับคู่ 71 81 73 83 74 84 75 85 79 แล้วก็ 89 เน้นให้สามคู่ 74 75 และ 79 นะคะ เน้นให้สามคู่ 74 75 79 นะคะ FC มาต่อของตาปากน้ำโพ งวดนี้ตาให้วิ่งรูดบนล่างให้มา 2 <coughs> กับ 5 นะคะ ชุดสามตัวบนมี 025 เม็ดเดียว ชุดสองตัวก็จะมี 02 05 25 28 21 58 แล้วก็ 51 เนาะ ของตาปากน้ำโพค่ะ ส่วนงวดที่แล้วตาให้วิ่งรูดเข้าที่ 5 นะคะ แต่ว่าตาจับคู่ให้บ่เข้านะคะ งวดนี้ตาให้มาใหม่วิ่งรูดที่ 2 กับ 5 ชุดสามตัวบนเม็ดเดียวเหมือนเดิมก็คือ 025 ชุดสองตัวมี 02 05 25 28 21 58 แล้วก็ 51 นั่นเองค่ะ มาแคปหน้าจอเอาของแอดมารวยแล้วก็ตาปากน้ำโพกันก่อนเนาะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ วันนี้ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้บ่จบจะเสียใจนะคะ จะบ่เห็นครบทุกสำนักนะคะ ได้แล้วก็ไปต่อนะคะ มาต่อที่ลาวของเขาฝากมานะคะ ลาวพัฒนาวิ่งรูดบนล่างให้มา 9 กับ 0 จับคู่ชุดสามตัวบน 905 094 ชุดสองตัวมี 94 04 95 05 เนี่ยค่ะ ส่วนงวดที่แล้ววิ่งรูดมาหนึ่งตัวนะคะ ก็มา 7 ล่างนั่นเองนะคะเนาะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้า งวดนี้ให้วิ่งรูด 9 กับ 0 ชุดสามตัวบน 905 แล้วก็ 094 นะคะ ของเขาฝากมางวดนี้ค่ะ มาต่อที่ของแอดอ้อยพารวย ส่วนของแอดอ้อยพารวยงวดนี้วิ่งรูดบนล่างให้มาเด่นที่ 9 รอง 3 เนาะ ชุดวินมี 6 2 9 3 4 8 ชุดสองตัวมี 90 93 98 94 91 68 95 92 63 เน้นให้ห้าคู่เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเน้นที่ 94 93 98 68 แล้วก็ 63 นะคะ งวดนี้มีชุดสี่ตัวมาฝากด้วยนะคะ นี่ค่ะ ชุดสี่ตัวก็คือ 6893 นะคะ 6893 เป็นเลขชุดสี่ตัวนะคะ ส่วนชุดสามตัวบนมีสี่คู่เหมือนเดิม 693 894 893 แล้วก็ 136 นะคะ ส่วนงวดที่แล้วหลุดนะคะ บ่เข้าเนาะ ของแอดอ้อยพารวยค่ะ งวดนี้ให้วิ่งรูดเด่นที่ 9 รอง 3 ชุดวินมี 6 2 9 3 4 8 จับคู่ชุด 2 ตัว 90 93 98 94 91 68 แล้วก็ 95 92 63 เน้นให้ 5 คู่เหมือนเดิม 94 93 98 68 แล้วก็ 63 งวดนี้มีชุด 4 ตัวมาฝากก็คือ 6 8 9 3 ชุด 3 ตัวบนมี 4 คู่เหมือนเดิม 693 894 893 แล้วก็ 136 เนาะ อ่ะ แคปหน้าจอค่ะ ของเขาฝากมาและแอดอ้อยพารวยนะคะ อ่ะ ได้แล้วไปต่อนะคะ FC ของพ่อช่างคม งวดนี้พ่อให้วิ่งรูดเด่นที่ 7 รอง 6 เนาะ พ่อช่างคมวิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 7 รอง 6 ค่ะ งวดนี้เลขติดมี 0 1 2 จับคู่ที่ 60 61 62 70 71 72 งวดนี้พ่อเน้นที่ 70 กับ 71 นะคะ ส่วนชุด 3 ตัวบนก็จะมี 370 แล้วก็ 261 เน้นที่ 370 นะคะ ของพ่อช่างคมค่ะ งวดนี้ งวดที่แล้ววิ่งรูดหลุดนะคะ เลขติดมาด้วยกันนะคะ มาล่างก็คือ 6 7 นั่นเอง พ่อจับคู่ให้ก็เลยบ่เข้าเนาะ งวดนี้พ่อให้วิ่งรูดเด่น 7 รอง 6 เลขติดมี 0 1 2 จับคู่ 60 61 62 70 71 72 ชุด 2 ตัวเน้นที่ 70 กับ 71 ส่วนชุด 3 ตัวบนเน้นที่ 370 รองที่ 261 นะคะ มาต่อที่ของอาจารย์ไสว มาเบิงค่ะ อาจจะหลายคู่เพราะว่าเพิ่นจับชุดวินให้เบิงนะคะ จับชุดวินให้จับแบบนี้นะคะ เพิ่นว่าก็จับแบบตัวอย่างเนาะ แล้ว FC เอาไปเทียบใส่หลายๆ อาจารย์หลายๆ สำนักว่าในชุดวินของอาจารย์ไสวมีตัวใดที่มาตรงกับของอาจารย์อื่นบ่เนาะ ให้ไปคัดเน้นเอานะคะ ชุดวินงวดนี้อาจารย์ไสวให้วิ่งรูด 3 4 5 7 9 1 นะคะ ชุดวินมี 3 4 5 7 9 1 เนาะ อันนี้ตัวจับคู่จะเป็นตัวอาจารย์จับให้เบิงเนาะค่ะ เป็น ถ้าว่าจับหมดทุกคู่มันจะได้ทั้งหมด 15 คู่นะคะ นี่ค่ะ ก็ให้ FC ทั้งช่องเบิงแล้วก็ไปคัดเน้นเอาเนาะ 34 35 37 39 31 แล้วก็ 45 47 49 41 57 59 51 79 71 และ 91 นะคะ FC ก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนงวดที่แล้วนี่ค่ะ ของอาจารย์ไสวชุดวินมาด้วยกันบนล่างเนาะ ชุดสะทั้งแตกทั้งมาบนล่างเพราะว่าแตกสามตัวบนเลย ส่วนวิ่งรูดมาที่ 5 นะคะ FC นี่ค่ะ ถ้าจับชุดวินทั้ง 15 คู่ก็จะได้บนล่างเนาะงวดที่แล้ว แต่ว่าเพิ่นจับให้แต่ 50 หลัก 5 กับหลัก 1 เท่านั้นเนาะงวดที่แล้วเนาะ อ่ะ งวดนี้ให้พิจารณากันเองนะคะ ทุกทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะคะ ชุดวินงวดนี้ 34579 1 นะคะ อ่ะ มาเบิ่งค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ ของพ่อช่างคมเน้นที่ 7 เนาะ ตามนี้ ได้แล้วไปต่อเด้อจ้ะเนาะ มาต่อของแม่ลิ้วพารวยวิ่งรูดงวดนี้ 7 กับ 9 นะคะ ชุดวินมี 0 2 4 5 7 9 ชุดเน้น 2 ตัวงวดนี้มี 42 47 49 75 แล้วก็ 79 ชุดรองมี 70 90 68 78 แล้วก็ 77 นะคะ ของแม่ลิ้วค่ะ งวดที่แล้วแม่ให้มาวิ่งรูด 5 กับ 6 เข้าทั้งสองตัวบนล่างเนาะ จับคู่เข้าชุดรองบนล่างค่ะ ก็คือ 50 เลขออก 05 บน แล้วก็ 76 เลขออก 67 ล่างนั่นเองเนาะของแม่ลิ้ว งวดนี้แม่ให้วิ่งรูดที่ 7 กับ 9 ชุดวินมี 0 2 4 5 7 9 ชุดเน้น 2 ตัวมี 42 47 49 75 79 ชุดรอง 70 90 68 78 แล้วก็ 77 นะคะ มาต่อของพ่อเกรียง ส่วนของพ่อเกรียงงวดนี้พ่อให้วิ่งรูดเด่นมาที่ 4 5 6 เลขติดมี 6 7 8 ชุดเน้น 2 ตัวมี 64 47 48 เพิ่นจะให้มา 46 47 48 เนาะ แม่เพ็ญไปเขียนเลข 6 ก่อนนะคะ กลับหน้ากลับกันเนาะ ก็เลยเป็น 64 46 47 48 56 57 58 อันนี้เป็นชุดเน้น ชุดรองก็คือ 66 67 และ 68 นะคะ ของพ่อเกรียงค่ะ งวดที่แล้ววิ่งรูดมาสองตัว จับคู่บ่เข้า งวดนี้วิ่งรูดเด่นที่ 4 5 6 เลขติดมี 6 7 8 ชุดเน้นสองตัวมี 46 47 48 56 57 58 ชุดรองก็คือ 66 67 และ 68 นั่นเองนะคะ มาแคปหน้าจอเอาก่อนค่ะ ของแม่ลิ้วแล้วก็พ่อเกรียงนะคะ แคปหน้าจอได้หรือยัง FC เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพาไปต่อนะคะ ของใครเอ่ย มาแล้วลุงโชคดีนะคะ ที่ทุกคนรอคอย งวดนี้ลุงให้มาเลขในตารางมี อ้าว ลืมกากบาทข้างบนให้อีกแล้ว FC จ้า อ้าว บ่เป็นหยังค่ะเนาะ 1 2 3 5 6 8 9 เนาะ ชุดเลขวิ่งรูดให้เด่น 8 รอง 9 จับคู่ให้มี 62 63 28 38 88 86 69 52 งวดนี้พ่อเน้นที่ 62 63 แล้วก็ 28 และ 88 นะคะ ชุดกันก็จะมี 58 59 53 หลักร้อยมี 5 8 9 เน้นที่ 8 นะคะ หลักร้อยเน้นที่ 8 ชุด 3 ตัวบนมี 863 862 853 852 ชุด 4 ตัว 8863 และ 2863 นั่นเองนะคะ งวดที่แล้วชุดเลขในตารางมานะคะ หลักร้อยก็เข้าค่ะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ งวดที่แล้วค่ะ งวดนี้คุณลุงให้มา 1 2 5 1 2 3 5 6 8 9 วิ่งรูดเด่น 8 รอง 9 จับคู่ 62 63 28 38 88 86 69 52 เน้น 4 คู่ก็คือ 62 63 28 แล้วก็ 88 ส่วนชุดกันมี 58 59 53 หลักร้อยมี 5 8 9 เนาะ เน้นที่ 8 ค่ะ ชุด 3 ตัวบน 863 862 853 852 ชุด 4 ตัวมี 2 คู่ 8863 2863 นะคะ สุดท้ายท้ายสุดค่ะ มาปิดคลิปด้วยของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ค่ะ งวดนี้จะเข้าหรือจะหลุดมาลุ้นกันต่อนะคะ เพราะว่าหลุดมาหลายงวดแล้วเนาะของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เนาะ มาเบิ่งค่ะ งวดนี้อาจารย์ให้วิ่งรูด 7 เม็ดเดียวนะคะ หลักร้อยมี 7 8 9 ค่ะ มี 7 8 9 เนาะ ส่วนหลัก 10 มี 7 กับ 8 หลักหน่วยมี 7 กับ 5 เนาะ ชุด 3 ตัวบนมี 775 887 977 เนาะ ชุด 2 ตัวมี 77 75 87 85 เน้น 3 คู่ก็คือ 77 75 87 นะคะ ส่วนงวดที่แล้วให้ 3 กับ 4 หลุดนะคะ บ่เข้าเนาะ งวดนี้ ให้วิ่งรูด 7 เม็ดเดียว หลักร้อยมี 7 8 9 หลัก 10 มี 7 กับ 8 หลักหน่วยมี 7 กับ 5 ชุด 3 ตัวบนมี 3 คู่ก็คือ 775 887 977 ชุด 2 ตัวมี 4 คู่ก็คือ 77 75 87 85 เน้นที่ 77 กับ 75 แล้วก็ 87 นะคะ มาแคปหน้าจอเอาของลุงโชคดีแล้วก็ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นะคะ สำหรับลาวพัฒนาวันนี้ก็ครบจบทุกสำนักนะคะ ในคลิปนี้ ขอบคุณที่มาเบิงมาติดตามนะคะ ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้าเนาะ FC ทั้งช่องแล้วก็ทุกๆ เซียนทุกๆ อาจารย์ที่คิดค้นสูตรเอาแนวทางเอาตัวเลขมาให้แม่เพนได้นำเสนอให้กับ FC ทั้งช่องนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจน ผู้ใดจะเดินทางไปทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็จะขอลาไปก่อนเนาะ เว้ามาโดนแล้วค่ะ 20 กว่านาทีนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันยกช่องนะคะ